สวัสดีวันหยุดของเมธาวีค่ะ ทุกวันจันทร์นะคะก็จะเป็นวันพักผ่อนนะคะร้อยวันพันปีไม่ได้ทำกับข้าวกินเองนานแล้วค่ะ วันนี้วันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ ขอทำกับข้าวกินเองหน่อย แล้วสิ่งที่ซื้อมาวันนี้นะคะ ก็คือเป็นผักค่ะผักกาดขาวนี่เลยค่ะ ซื้อมาจากตลาดเมื่อตะกี้นะคะ แล้วก็ข้าวโพดอ่อนนี่เลยค่ะ ของชอบของโปรดเลยทีเดียว แล้วก็ เห็ดนี่เลยค่ะ เห็ดเป็นกลมๆนี่เลยค่ะ เมนูอะไรไม่รู้ทำไม่เป็นแต่ใส่ลงใส่ลงเดี๋ยวมันก็กินได้เองแหละค่ะ แต่สิ่งที่เราจะต้องปลอดภัยนะคะ นี่เลยค่ะล้าง ของคุณหมอค่ะ น้ำยาอเนกประสงค์ของคุณหมอนะคะ1ฝาเองค่ะ ใส่แช่ไว้เลยนะคะ ปลอดสารพิษล้างสารพิษนะคะ ไม่มีสารพิษตกค้างนะ ความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ทำให้ผักเรากรอบนุ่มอีกด้วย ปลอดภัยเลยค่ะเดี๋ยวโทรศัพท์หล่นมา แช่ทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่านะ เราก็จะปลอดภัยแล้วก็จะมีสุขภาพที่ดีนะคะ เมนูอะไรดีเอ่ย แกงจืดผักไม่ต้องใส่เนื้อไม่ต้องใส่อะไรผักอย่างเดียว ช่วงนี้เป็นหนอนค่ะ กินผักนะคะ เพื่อสุขภาพค่ะ กินได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองทำดูก่อน บ๊ายบาย